สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 ณ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เอาลงคลิปนี้จริงๆเราลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วแหละ ลงคลิปนี้ ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาบริหารประเทศบ้างกันในอาทิตย์แรกนะครับผม ก็ถือว่าทัวร์นาเมนต์นี้ จะอยู่ ใน วาระของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ ลองมาลองดูว่า ฟุตบอล ชิงแชมป์สโมสรโลกที่จัดขึ้นณประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีความเข้มข้นขนาดไหน ตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาในอาทิตย์แรกๆเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะแยะไปหมดเลยนี่คือสิ่งที่แตกต่างว่าอย่างนั้นสิ่งที่แตกต่างจากประธานาธิบดี ทรงอนุรักษ์ต่างๆที่เคย บริหารมา แอดมินไม่ขำอะไรหรอกขำอย่างเดียว ขำว่าอ่าวเม็กซิโกเปลี่ยนเป็นอ่าวอเมริกาเราต้อง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรแกพูดเราต้องภูมิใจใน USA อะไรประมาณนี้แหละก็เอาก็ว่ากันไปนะครับแอดมินดูแล้วก็เป็นความรู้ทั่วไปอะไรประมาณนี้นะครับ นะ วันที่ในระหว่างวันที่นั่นนะกลางปีระหว่างวันที่15มิถุนายนถึง13กรกฎาคมเนี่ย ช่วงนี้ครับที่จะระเบิดแข่งขึ้น ในรูปแบบใหม่ของฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ เป็น แต่ก่อนเนี่ย จะทีมน้อยๆอะไรประมาณนี้พอมาปีนี้ฟีฟ่าให้ทำอย่างนี้เลยเหมือนกับเล่นฟุตบอลโลกยังไงอย่างนั้นเลย จริงๆเป็นชิงแชมป์ Club สโมสรโลกนะครับ ก็ว่ากันไปครับผม ก็เรามาดูกันก่อนกันแล้วกันทีมที่จะเข้าไปฟาดแข้ง ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา คือมีหลายสโมสรที่บ่นอุบเลยว่าโหนักเตะไม่ได้พักก็ตามนั้นนะครับอาชีพนักเตะก็ต้องมีหน้าที่เล่นฟุตบอลก็ตามนั้นนะครับผม กลุ่ม A นะครับประกอบไปด้วยสโมสรจากโปรตุเกสนะครับปอร์โต้ พาเมรัสจากบราซิลแล้วก็อานาลีจากอียิปต์แล้วก็อินเตอร์ไมอามี่จาก USA นะครับนี่คือกลุ่ม A นะครับเอาแค่2ทีมนะครับเข้ารอบ16ทีมนะครับ ตอนนี้ เนี่ยแบ่งออกเป็น กี่กลุ่มล่ะ8กลุ่ม คัดเอากลุ่มละ2ทีมก็เป็น16ทีมเข้ารอบ16ทีมนะครับต่อไป กลุ่ม B ประกอบด้วยแอตเลติโกมาดริดจากสเปน โบตาโฟโกจากบราซิลซีแอตเทิลจากเจ้าภาพแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศสนะครับ ก็กลุ่มนี้เนี่ยอยากเห็นซีแอตเทิลนะฮะ <laughs> กลุ่ม C ประกอบด้วยเบนฟิก้าจากโปรตุเกส โบคาจูเนียร์จากอาร์เจนตินา โอ๊กแลนด์ซิตี้จากนิวซีแลนด์ บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันนะครับ นี่คือกลุ่ม C กลุ่ม D ประกอบด้วยเชลซีจากอังกฤษ เอสเปรันจากตูนิเซีย Club เลออนจากเม็กซิโก แล้วก็ฟลาเมงโกจากบราซิลนะครับ แต่ละทีมนี่สุดยอดนะครับที่ผ่านด่าน เป็นตัวแทนเข้ามาได้นะครับถือว่าฝีมือสุดๆเลยครับในระดับแนวหน้าของสโมสรโลกนะครับ กลุ่ม E ประกอบด้วยมอนเตเนโกขออภัยนะครับดูดิพูดผิดอีกละ มอนเตเรจากเม็กซิโก ริเวอร์เพลทจากอาร์เจนตินาอินเตอร์มิลานจากอิตาลีและอุระวะเรดจากญี่ปุ่นนะครับนี่จากเอเชียเรานะครับนะญี่ปุ่น กลุ่ม F ประกอบด้วยดอร์ทมุนด์จากเยอรมันนะครับฟูมิเนเซ่จากบราซิล มาเดโนลีดีจากแอฟริกาใต้ อุนซานเอสดีจากเกาหลีใต้นะครับโอ้โหเนี่ยอุนซานเนี่ยสุดยอดแล้วเจอดอร์ทมุนด์นะครับ ถือว่าปังๆเลยครับเป็นกำไรของสโมสรเลยครับ แล้วก็กลุ่ม G ประกอบด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรือใบนะครับ ผลงานกำลังดีขึ้นนะครับ ยูเว่จากอิตาลี วีเดส AC จากโมร็อกโกแล้วก็ RI จาก UAE นะครับนี่คือกลุ่ม G สุดท้ายคือกลุ่ม H นะครับ อาร์บีซาบวกจากออสเตรเลียนะครับออสเตรียนะขออภัยอ่านออกเสียงผิดใกล้ๆกันเนาะ อาร์บีซาบวกจากออสเตรียนะครับเรอัลมาดริดจากสเปนปาซูก้าจากเม็กซิโกและอันอิลานจากซาอุดิอาระเบีย แล้วถึงตอนนั้นไม่ใช่ว่าอันอิลานเนี่ยไม่ใช่ว่า ดึงโมฮัมหมัดซาร่าไปนะครับแหมก็พูดถึงลิเวอร์พูลก็ โมฮัมหมัดซาร่ายังไม่โอเคกับสัญญาฉบับใหม่นะครับแต่ถ้าพูดตามแหล่งข่าวว่าปีต่อปี แล้วก็ ลดราคาลงมาหน่อยอะไรประมาณนี้นี่ในมุมมองของสโมสรแต่มุมมองของนักเตะเขาก็เอาเขาเลยเนาะ เขาส่งผ่านเอเย่นไปไม่โอเคโอเคต้องการ3ปีแล้วก็ ค่าตัวเท่าเดิมแน่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่าเดิม ก็ว่ากันไปตามนั้นครับเป็นเส้นทางนะครับแอดมินก็ มองดูเฉยๆอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 ที่จะคิกออฟระเบิดแข้งขึ้น ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาใน วาระการบริหารประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเนี่ยถือว่าแหมสุดๆเลยครับ ที่นั่นนะครับอ่ะก็ ช่วงนั้นอาจจะเป็นปิดฤดูกาลบอลลีกต่างๆทั่วโลกนะครับก็จะมามีตัวนี้แหละฮะที่เข้ามาเป็นไฮไลท์ นะครับ เตะเกือบ1เดือนเต็มนะครับกรกฎาพอสิงหาก็เริ่ม เขาเรียกอะไรเปิดฤดูกาลเข้าไปแล้วครับนะมีเวลาพักแค่นิดหน่อย pre-season นิดหน่อยแล้วก็เปิดฤดูกาลหลังจากทัวร์นาเมนต์นี้ไปก็ทัวร์นาเมนต์เยอะครับปี 2025 นะครับผมอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ